สวัสดีค่ะ ชื่อพินทุสรโพอุไรนะคะ ชื่อเล่นชื่อทุเรียนค่ะ ก็ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ ก็เป็นนักบริหารแผนชำนาญการนะคะ เหตุผลที่เลือกเรียนที่นี่นะคะ คิดว่าเลือกคณะที่ตรงกับสายงานที่ทำอยู่ ก็คืองานที่ทำเนี่ยเป็นงานบริหารงานพัฒนาสังคม ถึงแม้จะเป็นมิติเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะ แต่ว่ามันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน แล้วก็จริงๆหาที่เรียนหลายที่มาก แต่ว่าก็หลายที่เนี่ยตัวหลักสูตรหรือรายวิชาเนี่ยค่ะไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่ แล้วก็บังเอิญมาเจอที่นี่ก็คิดว่าที่นี่เนี่ยน่าน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดก็เลยสมัครเรียนที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทัศบุตรไกรประสิทธิ์ ผมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม ในการจัดการของการ ทำงานเนี่ยผมมาทางด้านสายการศึกษา ก็จึงมองหา มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง แล้วก็สำคัญก็คือ มีเครือข่ายที่ กว้างกว่าทางด้านการศึกษา จึงตัดสินใจเลือกที่นิด้าคณะพัฒนาสังคม เหตุผลที่เลือกคณะนี้เพราะผมมีความมั่นใจ เรื่องของการที่จะนำเอาวิชาความรู้ที่ได้เอาไปประยุกต์ใช้ในแง่ของทางด้านการบริหารการศึกษา พัฒนาสังคม ทำเรามีความเปิดกว้าง รวมถึงเรามีเครือข่าย ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสามารถที่จะ ติดต่อกับทั้งหน่วยงานราชการหรือบุคคลที่ทำเรื่องของเกี่ยวกับการดูแลคนในชุมชน ในการทำงานของคณะทางด้านการศึกษา มีสิ่งหนึ่งซึ่งได้รับความรู้จากทางคณาจารย์ ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการวิจัย ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ซึ่งทางอาจารย์ที่นี่จะเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นผู้ที่เอาใจใส่นักเรียนและนักศึกษาทุกๆคน
ผมนายอับบาสคำสิงห์ครับเหตุผลที่เลือกเรียนคณะพัฒนาสังคม เพราะว่าตรงกับสายงานที่ผมทำอยู่ครับผมอยู่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับและอีกเหตุผลนึงก็คือมีรุ่นพี่ที่กระทรวงหลายท่านแนะนำให้เรียนที่นี่เนื่องจาก สามารถนำไปปรับใช้กับการทำงานได้แล้วก็คณะพัฒนาสังคมนี้เราก็จะได้มีเครือข่ายมีเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทั้งมีทั้งพัฒนาชุมชนมีทั้งสาธารณสุขเยอะครับแล้วก็ที่สำคัญรุ่นพี่ก็บอกว่าอาจารย์เอาใจใส่นักเรียนดีแล้วก็ดูเป็นรายคนเลยก็คือจะช่วยกันนะครับนะครับก็เหตุผลที่เลือกรวมๆจากประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะนางสาวรัตนากรมีแก้วนะคะ เหตุผลที่เลือกเรียนคณะพัฒนาสังคมนะคะเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับประชาชนนะคะเราก็จะได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนของคณะนะคะไปต่อยอดในการทำงานนะคะ